สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวให้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เราก็จะพาไปดูข้อมูลความปลอดภัยและอาชีวอนามัยที่เกี่ยวข้องกับโรงงานน้ำตาล โรงงานเอทานอลบ่อบำบัดน้ำเสีย ท่อระบายน้ำเสียบ่อไบโอก๊าซกองกากอ้อย ถังสารเคมี พื้นที่อับอากาศ จุดเสี่ยงเกิดก๊าซพิษในอัตราเข้มข้น เป็นอันตรายต่อสุขภาพร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต เช่นก๊าซไข่เน่าก๊าซแอมโมเนีย ก๊าซมีเทนเป็นต้นนั่นเองครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันดับแรกอันดับหนึ่งเลยก็คือ ป้ายเตือนสัญลักษณ์พื้นที่อันตรายต้องมีขนาดใหญ่ชัดเจน ข้อความมีสาระครบถ้วน มีรั้วกำแพงกั้น ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดนั่นเอง 2 ก็คือการวัดก๊าซรั่ว เครื่องวัดปริมาณก๊าซระบบการเฝ้าติดตามก๊าซรั่ว ต้องมีการบำรุงรักษาสอบเทียบ ตรวจเช็คและต้องทำงานได้ดีสมบูรณ์แบบ 100%นั่นเองครับ ข้อที่ 3 ก็คือการเข้าในพื้นที่เสี่ยงบ่อไบโอก๊าซพื้นที่อับอากาศ ต้องขออนุญาตและได้รับการอนุญาต ต้องผ่านการอบรมจากด้านความปลอดภัย โดยไม่มีข้อยกเว้นอะไรเลยนั่นเองครับ 4 ก็คือช่างซ่อมบำรุงผู้ทำงานใหม่รปภ.คนงานทำความสะอาด คนสวนตัดต้นไม้ที่ทำงานเป็นประจำหรือเข้ามาเป็นครั้งครั้งต้องอบรมให้ทราบถึงอันตรายทดสอบความรู้นั่นเอง 5 ก็คือการฝึกซักซ้อมตามขั้นตอนฝึกปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินโดยต้องเน้นให้ปฏิบัติงานตามที่กำหนดและต้องทำได้จริงมีการบันทึกผลต้องประเมินผลการฝึกซ้อมด้วย 6 ก็คืออุปกรณ์ป้องกันอันตรายของต้องห้ามเช่นไฟแช็กโทรศัพท์มือถือเป็นต้นทำให้เกิดประกายไฟส่งผลให้เกิดระเบิดต้องทำตามระเบียบ 100% ฝ่าฝืนต้องลงโทษนั่นเองครับ 7 ต้องเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตเช่นสายเชือกบันไดไฟฉายถังออกซิเจนเปสนามพัดลมอัดอากาศเป็นต้นใช้งานได้ทันทีที่ทราบเรื่องหรือตอนเกิดเหตุขึ้นนั่นเอง 8 ก็คือสมุดบันทึกการเข้าออกพื้นที่ต้องมีอยู่หน้างานและเอกสารขออนุญาตเข้าทำงานในพื้นที่เสี่ยงต้องมีบันทึกและตรวจสอบแบบ 100% ทุกๆวันนั่นเอง 9 ก็คือฝึกซ้อมปฐมพยาบาลและอุปกรณ์ขั้นต้น แผนเผชิญเหตุและแผนฉุกเฉินต้องครอบคลุมความเสี่ยงจากบ่อไบโอก๊าซบ่อบำบัดน้ำเสียที่ทำงานอับอากาศนั่นเอง ผู้ที่รับผิดชอบด้านความปลอดภัยต้องทบทวนความเสี่ยงตรวจสอบและยืนยันข้อมูลว่ามีการปฏิบัติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทำอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ ผู้บริหารต้องทราบเรื่องใดบ้างที่ไม่ได้ทำหรือทำได้ครบถ้วน ถ้าบกพร่องต้องแก้ไขทันทีเพื่อความปลอดภัยของทุกคนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้มีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ